สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC นะครับ สวัสดียามเช้านะครับ พี่น้องเบิดสุขทุกคนครับผม ตอนนี้ก็เวลาประมาณตี 5ครับ เอาผักออกมาส่งพ่อค้าครับพี่น้อง อยู่รถนี่ก็น่าสิเกือบ 40 ถุงครับ เที่ยวที่สองแล้วครับ มาเต็มพ่วงเลยพุ้นละ เอาเดี๋ยวเอาผักเรียงให้พ่อค้าจักคราวครับ นะ เรียงเรียบร้อยครับพี่น้องครับ กองนี้ 30 ถุง กองนี้ 25 ถุงครับ แล้วก็กองนี้ 20 ถุง เรียบร้อยครับ อยากมืดแหน่จักหน่อยครับมื้อนี้ แล้วแต่เดิก ปกติก็สวยแหน่ครับ ประมาณ 6 โมง ไปพี่น้องเดินทางครับ กลับบ้านครับ กับรถพ่วงคู่ใจ เอาไป โอ้ ไมล์บ่ขึ้นครับ เลยบ่จักว่าแล่นได้จักร้อย น่าสิประมาณเกือบ 300 ครับ มันแฮงหลาย สวนก็บ่ไกลเด้ครับ ผู้ใดเบิ่งคลิปรถไถดู๋ๆ คือสิจักอยู่ดอก ผมขี่มาสวนดู๋อยู่ มื้อนี้ก็ลก 75 ถุงครับ หมาตัวนี้ได้ตุ๊กตาไผล่ะ โอ้แจ้งโคโลแล้วครับ ขี่มาฮอดบ้านโอ้โอ้โอ้หลุมจะได้มาปวดแท้โอ้ย <laughs> เอาแจ้งแล้วครับพี่น้องเอ้ย บางคนก็กำลังตื่นนึ่งข้าวนึ่งน้ำครับเตรียมตัวไปเฮ็ดการเฮ็ดงานครับ ผมแล้วงานผมแล้วเด้นี่ มีแต่ กลับบ้านไปเฮ็ด เวียกจักเล็กจักน้อยครับ อ่ะพบกันในคลิปหน้าครับพี่น้องครับเอาคลิปเหียนๆซ้ำนี่ละนะครับ พ่อบ่คิดฮอดกันนะครับจังเจอกันในคลิปหน้าครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คือเก่าแล้วครับผมนะครับ กิจวัตรประจำวันก็ ประมาณนี้ครับพี่น้องครับ ลุกไปลกผัก ก็ประมาณตี 2ครับ กลับเข้าบ้านก็ประมาณ ตี 5:30 6 โมงครับ ฮอดแล้วพี่น้อง ใส่เวลาการเดินทางประมาณ 2-3 นาทีครับ แมงไหม้ปวดเรือ เรียบร้อยครับถึงที่หมายนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยคือเก่านะครับพี่น้องผมนะครับสวัสดีครับผม